ถือศพมันไว้ตัวไหนจกแล้วมึงถือศพไปเลยถือศพไปเลยจะได้ไม่นาน
ปนแหละไอ้ฝ่าย บุฟเฟ่ลุมบุฟเฟ่ลุม บุฟเฟ่ลุมบุฟเฟ่ลุมบุฟเฟ่ลุม บุฟเฟ่ลุมกลัวขนุนกูกลัวขนุน
ที่ไอหมออยู่ข้างล่างนะตายยังไอหมอตายยัง
อยู่กูดีอยู่กูดี
ไอ้กูขออันนี้
เฮ้ยเร็วๆนี้เข้าวอ
มาแล้วมาแล้ว
เขาเข้ากันหมดแล้ว
ตอนเขาแล้วเรามี39นะ
ไอ้สายฟ้ามายัง ได้มึงทำได้ รอบนี้ลงไฟกันไม่ต่ำกว่า เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตามที่เซตอะตามที่เซตเลย
ตามที่เซตพี่ไม่ต้องพูดดีกว่าตามที่เซตเลย
ไอ้กินแซ่บอะ
แต่บูมหน่อยได้ไหมพี่อยากบูมอะ
บุมมาลาลีบุมบุมมาลาลี
ไม่คืออะไรอ่ะ
ใครติงตังอ่ะ
เฮ้ยติเล่น
ไอ้มันลงรถอีกแล้ววะ
ลงรถของอยู่
เดมน่าจะตามไม่ได้แล้วพี่โทรเบอร์ไปก็
มาตลอดฝั่งดีใช่ปะ
ไม่เป็นไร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 
พูดได้เดี๋ยวมีหลังจบไปนะ
ทำไมไอเดมมันรู้แลดูมีปัญหาตลอดเลยวะ
เรียกเมาไห่เนี่ยพี่เนาะ
ห่างการพักผ่อนป่ะ
โอ้เพื่อนกูขอเตือนอีกที
รถประมูลกูชน3 ทีพังเลยเนี่ย
EMP
3 ทีพัง
EMP ใครถือไว้อ่ะมึง รู้ต้องรู้เรื่อง
ที่ขาวเหินมานะไม่รู้รถใคร
รถมัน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 
เมาให้เดี๋ยว
รู้อีกแล้ว
เก่งแล้วเก่งนอก
เอาไง
นะขี่
ไปเล่นกลางถนนเลยไปเล่นถนนเลย
ลงถนนเลยใช่ไหมพี่
ไปลงถนนเลยขับไปเลย
ลงถนนเลย
อะไรนะ
ค่อยๆไป
อย่าไปลง
จุดดีๆเลยพี่หาจุดดีๆ
ก็กลางไอ้ปั๊มเมืองบนเลยปั๊มเมืองบนเลยไหม
เมืองบนเลยปั๊มเมืองบนเลย
ค่อยๆไปนะค่อยๆไปรอเพื่อนนะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมาตัวเราได้
ได้พอแล้วพอแล้วลงถนนลงถนน
ไม่ต้องพูดแล้ว โอ้โหมึงขับมายังไงรถมึงติดวะ
มีคนชนพี่ โอ้ได้ละลงมาได้ละพี่
ได้นี่ได้
ขาวชมพูใครอ่ะมันปะ
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ค่อยๆขับนะเดี๋ยวชนเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ค่อยๆขับนะเว้ยคันขาวไม่น่าใช่ปะ
ไอ้ทุเรียน
ข่าวผมใช่การข่าวผม
เฮ้ยมึงแค่ขับมึงไม่ต้องถามหรอกใครมึงเป็นอะไรเนี่ย
ไม่พวกมึงใจเย็นๆ
เออเล่น ฮะ
ตรงไหนมาหน้าริมถนน
ตรงไหนฟ้า
ตรงไม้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 วางยีวางยีวางยี
ไป
มันล่อใจเย็นใจเย็น
เยอะมันเยอะมันเยอะ
เอาดิเอาดิเพื่อนเรามา
เพื่อนเรานี่หว่าเพื่อนเราเพื่อนเรา
ทำไมวะลง
ใคร
ไล่อ่ะใครกลับมาเพื่อนเราใครที่ไล่อุโมงค์กลับมาดิกลับมา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงอะไรวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเงียบเงียบคนหนึ่งเงียบใจเย็น
มึงชนรถมันนี่มึงไม่ชนรถมึงชนมาได้
เฮ้ยมึงเซ็ตกันดีๆนะเว้ยเดี๋ยวมันเข้าหลังนะ
ติ่ง DMG มาเลียตีนให้หน่อยดีเห็นชอบเลียเขาไปทั่วติ่งเด็กเหลือของ
มาบน
เฮ้ยอ้อมไปดิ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 
ไปอ้อมไปอ้อมไปพี่ตอบอกอ้อมมาพี่ตอบอกอ้อมมา
อ้อมไปดิเร็วๆมึงจะจอดทำไม
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วพี่
มันชนมันชน
เร็วๆเอ้ยมาให้พร้อมมาให้พร้อม
ล็อกรถดิล็อกรถดิรถด้วยพัว
อ้อมมาอ้อมมา
มาเลยมา
พี่วางอีพีวางอีพี
มันมาแล้วมันมาแล้วพี่ตอมันมา
เอาดิก็เอาดิ
ฟังพี่ตอนนะ
เฮ้ยมึงอ้อมมาดิ
ออกไปดิออกลงไปดิลงไปชนเลยลงไปชนกับมันดิลงไปชนกับมันดิ
ขึ้นมาดิมึงขึ้นมา
มาดิงอมาดิ
เร็วมันมาแล้วมันมาแล้วเร็วๆรีบมา
เพื่อนเร็ว
เฮ้ยใครรถไอ้ดิกอะรถใครอะรถประกอบใหม่มึงไม่ลงไปชนกับเพื่อนอะมันมาแล้ว
อ้อมไปดิขึ้นบน
เล่นกับเพื่อนมาเล่นกับเพื่อนเอาอย่าลงรถมึงลงรถทำไมอะ
รถพังพี่ตอนรถพังโดยเอ็มพี
มันมาไม่ได้เนี่ยมันอ้อมมาดีเพื่อนอ้อมมา
ออกมาแล้ว
เฮ้ยเรารอไปลงเอ้ยเพื่อนมันลงตรงไหนอะเพื่อนเราลงตรงไหนกันอะ
ไม่มีใครสั่งลงเลย
ไอ้เฉินสั่งลงดิเฉิน
ลงฝั่งบ้านมันฝั่งบ้านมันฝั่งสอนอฝั่งสอนอ
ฝั่งสอนอนะ
ฝั่งสอนอหลเพื่อนฝั่งสอนอ
รถกูติด
มาเร็วๆเร็วโอ้อะไรวะ
เออเพื่อนมากันแล้วพี่
ไม่น้องเราอ่ะน้องเราไปลงนี่ไปลงพร้อมกันอันนี้ ลงมาลงเลยมาลงเลยมาลงเลย
ใครไม่ได้ปืนบนรถลงไปเลย
เฮ้ยเพื่อนเราลงแล้วหลัง
เร็วๆแล้วผมจะพังให้เร็ว
หน้าหลัง
ไอ้ดึงศพออกฝั่งบ้านฮิโรชิหน่อย
ลงเลยเยอะไปลงไปลงไปเยอะไป
ลงอีกในวอลลงอีกในวอลลง
มันกินไม่ได้วะ
สไปสไปสไปเอาสไป
มันดันไปข้างหน้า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 
ไปช่องหน้าดิ
ได้ไปได้ไป
ดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้ากันดิ
ฮิโรชินะไอ้สัตว์เอาศพออก
อ๋อ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบอกเพื่อนขึ้นมาบอกเพื่อนขึ้นมาบอกเพื่อนมาเดิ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 นมา
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเฮ้ย
มันตายมันตายมันตายมันส่งมันไปด้วยส่งมันไปด้วยส่งมันด้วยตาย
เอาศพเพื่อนกลางไฟเดียวศพเพื่อนกลาง ชุบเลยชุบเลย
ไปอีกดันขึ้นมาอีกเพื่อนดันขึ้น
เพื่อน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 
มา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  ไปพัด เฮ้ยไม่ไหวมาเล่นกลางไฟก่อนช่างมันไม่เป็นไร
ล่วงพี่รถสี่ล่วง
เร็วๆเออกันไว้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 ไหวไหวไหว
ริมเลมันมาหาเพื่อนมันมาหาเพื่อนริมเล
เอาเยอะดิเอาดิเอาเยอะ
เฟอร์ขาวเฟอร์ขาว
ไปไปไปเล่นต่อ มัดไปเล่นในวงไฟนะ
ปืนนะขับบนเลยขับบนเลยไม่ต้อง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไม่ต้องยิงในไฟพี่รอศพเพื่อนเลย
กูไปเสียด้วยเสียไม่ได้เสียไม่ได้เพื่อนด้วยเสียไม่ได้เปลี่ยนมีดเสียไม่ได้เปลี่ยนมีด
เฮ้ยมึงไหวนะมึงเปลี่ยนมีดดิมึงจะอีโก้ทำควยอะไรนะพี่
มาเดี๋ยวตรงกลางศพเดี๋ยวศพมาหน่อยเดี๋ยวตรงกลางศพมาหน่อยเดี๋ยวมันล้มเยอะจัดเลยน้อง
เอาศพออกไปดิอย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้ไปเอาศพออกเอาออก
เอาศพออกนะเอาศพออกไกลๆเลย
โดนยิงโดนยิงอย่างเดียวเลย
ทำอะไรมาไม่ได้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
อย่าดิอย่าดิอย่าดิตบมาตบมาคนนี้ตบมาตบออกเพื่อนเอาตบออก
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง
โอ้เพื่อนตายปะยิงหน่อยได้ปะไม่ตายไม่ตายยิงหน่อยได้ปะ
กูชุบแล้วกูชุบแล้วกูล้มนะไอ้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะบอกเพื่อนมาเล่นข้างหลังหน่อยซ้ำดิซ้ำดิตัวปืนตัวปืนตัวปืน
มาเล่นหลังไฟหน่อยหลังไฟเพื่อนโดนหลังไฟเพื่อนโดนเอาสบอฟังเสียงกูกลับมาหลังไฟกันดิ
เปลี่ยนปืนดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนเป็นมีดเฮ้ยกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดยัดไปยัดไปสวยสวยสวยข้างหลัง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  มากลับมาข้างหลังกลับมาข้างหลัง
เพื่อนโดนตรงนู้นตรงขวามือขวามือเพื่อนโดนขวามือ
อย่าตีโดนกูอย่าตีโดนกูมึงใจเย็น
กลับมากลางไฟกลับได้ป้ากลับได้กลับมากลับมากลางไฟกลับมา
ขึ้นมาไหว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 เอาสปอกเอาสปอก
อย่าแยกอย่าแยกอย่าแยกกลับไปเติมกับเพื่อนกลับไปเติมกับเพื่อนกลับไปเติมกับเพื่อน
เอาสปอกเอาสปอก
เฮ้ยกูตาย
เวลาไอ้สัตว์มงดิเป็นอย่างควาย
ชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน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 
โอ้ย
เอาสบอกเอาหลังไฟนู้นเลยพี่เฟรมเอาออกไปเลย
ตายตาย
เอาสบอกพี่โฮปเอาสบอกไปพี่โฮปเอาสบอกไปเอาสบอกไปมันไม่มีคุยเดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้มันไม่มีคุยเลยเดี๋ยวออกให้ไปไปไปตามกูมา
เจอแผงกูเดี๋ยว
ขนาดนี้เอาศพออก
เฮ้ยตรงนี้มันชุบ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 เพื่อนเขาชุบเพื่อนเขาชุบเพื่อนเอาเจน้อง
ชุบพี่ฟ้ายังมีคนชุบพี่ฟ้ายัง
เอาเจดิเอาเจดิ
เพื่อนตีตายสามรอบ
ล่วงล่วงซ้ำหน่อย
ตีเพื่อนตัวเองดีดูด้วย
ผมชุบคนเดียวนะ
เฮ้ยหลังเข้าเยอะหลังเข้าเยอะหลังเข้าเยอะดันมาดันมาดันมา
ยัดดิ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 
เอาสปอก
เอาสบอไป
ขึ้นมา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 ได้หนึ่งคน
ไอ้ชุบกันเอา
อย่ายิง
ตัวลีนะเว้ย
ใจเย็นปืน
เอาดีไอ้
แก้แล้วนะพี่ต๊อด
ได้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 เอาไปเอาไปเอาไปรวมกลางกันได้เอาไปรวมกลาง
ล้ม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 ออก
ขึ้นมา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 
โอ้ยหน้าแดงเฮ้ยมึงดูที่ข้างหลังอะ เอาดิเอาดิเอาดิไอ้ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงมาเอามามามาเล่นกับเพื่อนมาเล่นกับเพื่อน
ผมกลับนะผมกลับนะ
เอามาเล่นกับเพื่อนเรียกยิงไปยิงไปยิงยิงกดไปยิงกดไปดิ
เฮ้ยบอกเพื่อนได้มาหน่อยบอกเพื่อนได้มาหน่อย
กูล้มบอกเพื่อนดันมาดิไปเรียกเพื่อนมาไปเรียกเพื่อนมา
ได้ได้
บอกกูโดนบอกกูโดน
เข้ากลางไฟเข้ากลางไฟเข้ากลางไฟเอาเพื่อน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  เราไหวเราไหวจัดเลยนะมันเฮเราไหวจัดเลยเราแค่เข้ากลางไฟเราแค่ต้องเข้ากลางไฟ ขัดปืนตัวนี้หน่อยสวย
มันล้มมันล้มล้มหมดเลยมันล้มหมดเลย
ค่อย
เคลียร์หน่อยรีบเคลียร์เอ้ยมันกลับไปดิดันขึ้นไปดันขึ้น
เฮ้ยเพื่อนโดนมาข้างหน้าหน่อยมาข้างหน้าหน่อย
ไอ้มังหน้าหน่อย
เฮ้ยใครเล่นคนเดียวตรงนั้นน่ะใครเล่นคนเดียวตรงนั้นน่ะ
กูขึ้นมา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 ฟังเสียงกูขึ้นมา
โฟกัสฟังเสียงบัสขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเว็บเสียงเว็บเสียงเว็บเสียง
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ต้องเล่นกับมันกลับไปร่วมกับเราร่วมกับเพื่อน
เล่นปืนหน่อยเล่นปืนแก้หน่อยปืน
พี่ตอนเว็บเสียงหน่อยเว็บเสียงบอก
เฮ้ยพูดมาดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป
บ้านมัน
ดันขึ้นมาบ้านมันดันขึ้นมาบ้านมัน
พี่ตามไม่หน่อย
หมดล่วงหมด
ให้น้องจูดี้พะเยา
ข้างหลัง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 เป็นจากข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยหลังไฟมันเอาอยู่
มึงชุบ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 
ไอ้ควายมึงเห็นปะมีมือปืนอยู่อ่ะมือปืน
แม็กหมดกระสุนหมดกระสุนกูหมดกระสุนกูหมด
ไอ้ควาย
เล่นกันเล่นกัน
เล่นด้วยกันเล่นกัน
เกิดสองนะตรงนี้เกิดสองนะเกิดสองขอหน่อยขอหน่อย
มีด
มีดมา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 
มีดผมไม่มีผมมา
คุยไปเกมกากไอ้คุยมึงมีบ้าไอ้สัตว์มึงมีอะไรมึงไม่พูดแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยว
มึงไม่เชื่ออะไรมึง
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเออไม่ได้กลัวเล่นไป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 
มาหมดแล้ว
โอ้โหน้องพี่
อุ้ย
ไฟหน่อยตรงนี้หมดแล้วเก็บนอกไฟหน่อยเดี๋ยวกูกันให้
โดน
กูชุบนะกูชุบไปนะกูชุบไปละกูชุบละ
เอาดิเอาดิไม้มาไม้มาไม้
มึงล่อมาดิมึงล่อมาดิ
เนี่ยกูเนี่ยป๋าเฟรมไอ้
หมดแล้วลูกกระสุน
ไอ้สัตว์ยกซดเนี่ยยกซดเห็นปะ
เฮ้ยอันนี้เพื่อนตายมึงชุบไปน่ะกูชุบแล้วกูชุบเฮ้ยเอดีหมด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 
เวงไม่ต้องทิ้งโฮไปเล่นเลย
เลขไอ้โฮมเอ้ยเอาเอดีมาหน่อย
กู
กูมีเอดีกูมีเอดีเลย
เฮ้ยมึงไอตัวเดิมพันโฮปไปไหนวะเอามาดิ
ล้มสอง
เอ้ยกันกู
มันจำไม่ได้หรอกมันกากมันทำได้เป็นหรอก
ไอ้หัวแดงมันจะออกไฟเอามันดิ
มันกากมันทำได้เป็นหรอกมันคิดอะไรเยอะทำไมเลยเพื่อน
เอามันมารวมเอามันมารวมดิเอามันมารวมดิเอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนตายปะ
หยิบปืนหน่อยหยิบปืนหน่อยหยิบปืนหน่อย
เอาดิเอามีดเปลี่ยนเป็นมีดเปลี่ยนเป็นมีดดิ
เปลี่ยนมีดล้วงปืนดิเปลี่ยนมีดล้วงปืนดิมึงเปลี่ยนมีดล้วงปืนดิเปลี่ยนมีดดิไอ้มึงเป็นไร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 มึงหาล้อหลอกอะไรมึงล้อหลอกอะไรมึงไอ้ควายกูรู้จัก
เอาเดียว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 
คุยอะไรสัตว์
ชองเชงชองเชงอะไรมึงไอ้สัตว์
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
ความใหญ่มันหนีมันหนีมันหนีเอามันหนีมันหนี
หนีน้ำคุยก่าย
กูตามเองกูตามเอง
คุย
ข้างหลังข้างหลัง
ฮะมึงหนีไอ้สัตว์ฮะเยี่ยมคุยไอ้สัตว์ไม่ปากไม่เสียงอะไรคุยโง่จะผ่ายโดนพี่กูหนีกระจอกเฮ้ย
วันปอกวันปอก
จอก
ตัวนี้จะเกิดนะตัวนี้จะเกิดนะ
ตัวไหนตัวไหนเอาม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 าตัวไหนจะเก็บ
คุย
มารวมมารวมดิ
ที่ไหนได้ก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า
ไอ้สัตว์คุยกระจอกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กระจอกไอ้ควายตามคุยไอ้เหี้ยตาย
กระสบกลางไฟกระสบกลางไฟเอามารวมเอาศพมารวมมีคุยไอ้สัตว์
คุย
ไอ้เหี้ยไม่มีคุยด้วยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์มีคุยเป้ามึงไง
ฟังเสียงฟังกูฟังกูไอ้เหี้ยกู
งานรถดิงานรถงานรถงานรถก่อนเฮ้ยเดี๋ยวค่อยเฮ้ยไปเรียกมาพอแล้ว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 
เจเรามาเกมตามต้องเอาหน่อยเอาหน่อยเร็วๆเกมตาม ไม่ต้องแค้นไอ้
รอบด้วยนะทิ้งอ่ะดูด้วยนะวิ่งตามด้วยนะ
ไปดูดิเช็ครถเช็ครถดิเช็ครถดิเช็ครถเช็ครถ
โอ้ยพวกตัว
ปนดิปนดิ
หัวส้มเมื่อกี้อยู่ไหน
โอ้ยเมื่อแม็กปืนกูมีแล้ว
นี่เฟอร์ใครอ่ะเฟอร์ดำเฟอร์
ปล้นโทรศัพท์ปล้นโทรศัพท์ปล้นโทรศัพท์
เออมันก็ถ่ายไปดิถ่ายดิ
ตัดของให้หมดนะตัดของให้หมด
ตัดของโทรศัพท์เช็คโทรศัพท์เช็คโทรศัพท์ออกให้หมด
ฮัลโหลเช็คพุ่มหน่อยได้ป่ะรีเช็คพุ่มหน่อยรีเช็คพุ่มหน่อย
ฟังนะเว้ยหมอเหลือ11นะเว้ยหมอเหลือ11นะเว้ยถือศพมันไว้ตัวไหนจกแล้วมึงถือศพไปเลยถือศพไปเลยจะได้ไม่นาน
ปนแหละไอ้ฝ่ายบุฟเฟ่ลุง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 กลัวขนุนกูกลัวขนุน
ที่ไอหมออยู่ข้างล่างนะตายยังไอหมอตายยัง
กูดีกูดี
ไอ้กูขออันนี้
ดูกูตีน้ำลายยืดไอ้ควายขอชิมก่อนนะพี่ชายผมชอบเลยพี่หลังรถอ่ะ
มึงชอบแล้วเหรอ
ชอบแล้ว
ผมก็ไม่บอก
สีแม่
จิมจับใจเจอแผน RCA ด้วยโอ้ยใครช็อปไปไว้รายละเอียดเลยแหละกูโอ้โหข้าวส้มว้าไอ้นี่หมดยัง
สูงไปเลยเฮียที่ไหนได้ก็กาดดีไม่ไหวคุยเฮีย
ลั่นไปลั่นไปน้องกระสุนอิ่ม
พี่ฟ้าเรียกอะไรพี่ฟ้าเรียกอะไร
อายังโหดกว่าอีกดูจากทรงละ
ไม่เดี๋ยวบอกพี่ฟ้าไอ้
ลั่นไปน้องลั่นไป
พี่ต๊อดอยู่ไหนพี่ต๊อดพี่ต๊อดเรียกอะไร
ว่าเอาอะไร
ได้กระสุนมาเอากระสุนมาเรียกอะไร
โอ้ยเลข1293
เฮ้ยฟังเสียงกูฟังเสียงกูเอาไปบ้านเอาไปบ้านเอาไปบ้านมึง
เอาไปบ้านเอาไปบ้านเอาไปบ้านก่อนเลย
พี่ต๊อดเดี๋ยวเล่นเอาปืนสี่คุมเลยพี่ไม่ต้องให้มันช่วยได้เลย
ที่บ้านไปเซ็ตของเอายา
ไม่เดี๋ยวไม่ฟังกูก่อนได้ไหมคือถ้ามึงออกไปทีละคนทีละคนมึงจะโดนเก็บตัวหลุดเรื่อยๆเรื่อยๆมึงต้องไปพร้อมกันเพื่อน
ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วไป
พี่ต๊อดพอแล้วพี่ช่างมันพี่
เฮ้ยไปซ่อมรถป้า
พี่ต๊อดที่พี่เอาไปทิ้งกับผมหายนะศพอะไม่อยู่นะ
ทำไมอ่ะมีคนมาเอาไปรู้มืออ๋อ
ที่ผมมาไปทิ้งก็หายเหมือนกันพี่
ไม่เดี๋ยวพี่ต๊อดกลางขึ้นมึงเย็นๆรอพี่ต๊อดรอพี่ต๊อดพอ
เดี๋ยวไปบ้างงาน
เฮ้ยมึงฟังกูนะมึงไปบอกที่สายฝาขึ้นรถนี่มันงัด
แล้วอุ้มมาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
ฟ้าพอแล้วฟ้าไปบ้านนี้
หิวหิวอยู่ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยว
เฮ้ยพอแล้วโยกเราเล่นเอาชนะไม่ต้องหิวลงมาเสร็จ
มันต้องตัดผมไม่ได้ตัด
ค่าอะไร
เว้ยตัดเพราะว่ามันจะได้เสีย timing พี่มันมีพวก
ได้
เต็มเลย
หมดแล้วหมดแล้วคันนั้นพี่เอาแล้วคันนั้นพี่เอาแล้ว
โอ้เพื่อนมึงไวกับกูอีก
เฮ้ยเฟิร์มมันหลุดอ่ะไอ้ดูดิรถมันหลุดเอาไปดิไปดิ
ไหนรถคันไหนรถเพื่อน
เนี่ย
เดี๋ยวผมเอารถประมูลไปพี่
อันนี้รถใครอันนี้รถใคร
ทูริโมมัน
โอ้ดูริโม่กากเพื่อนอย่าไปเอาปล่อยแม่
ไม่มึงขับไปจอดบ้านดิ
พี่ต๊อดเอารถประมูลไปก็ได้เดี๋ยวผมเอาทูริโมไป